สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 26 มีนาคม 2568 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 12 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 20 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 20 บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 40 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 18 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 6 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 8 บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ 28 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 28 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 70 บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ 10 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 6 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 70 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 40 บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 40 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 28 บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 18 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 50 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 70 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 50 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 80 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 70 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 96 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 80 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 40 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 20 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 20 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 50 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 100 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 80 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 32 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 55 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 50 บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 26 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 60 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 40 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 40 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 120 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 100 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 28 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 50 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 60 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 24 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 30 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 45 บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ 36 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 80 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 90 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 90 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 110 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 160 บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 50 บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 50 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 80 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 80 บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 120 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 20 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 44 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 28 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 26 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 32 บาท ชะอมกำละ 18 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 70 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 17 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 27 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 24 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 32 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 32 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 32 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ 16 บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 32 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 12 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 55 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 10 บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ 20 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 8 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 24 บาท แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ 18 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 40 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ 25 บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ 25 บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ 25 บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 24 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 17 บาท ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ 40 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 300 บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ 150 บาท ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ 150 บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 100 บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 8 บาท สายบัวลอกกิโลกรัมละ 20 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 100 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 14 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 40 บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 115 บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ 25 บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 50 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 80 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 100 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 130 บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 1.4 บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ 2.6 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 4.3 บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 180 บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 150 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 130 บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 40 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 190 บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 50 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 40 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 60 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 15 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ 25 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 60 บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 350 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 400 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 700 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ 20 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ 35 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ 60 บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 12 ถึง 15 บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16 ถึง 18 บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 60 ถึง 65 บาท จบการสรุปราคาผัก ต่อไปเป็นการรายงานสถิติของราคาถั่วฝักยาวสูงสุดในรอบ 1 ปีนะครับ ผมจะพาไปดูสถิติย้อนหลังนะครับ ในปีที่แล้วนะครับ คือปี 2567 นะครับ ราคาถั่วฝักยาวนะครับ ในเดือนมีนาคมนะครับ ก็จะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับ สูงสุดอยู่ที่นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ 56 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นเดือนเมษายนนะครับ ก็จะสูงสุดอยู่ที่ 90 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนพฤษภาคมนะครับ ราคาจะสูงที่สุดเลยนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับ 96 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สาเหตุนะครับของราคาถั่วฝักยาวจะสูงสุดในรอบในช่วง 3 เดือนนี้นะครับ ก็คือนับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปอากาศจะร้อนนะครับ อากาศร้อนนี่เป็นอุปสรรคของการปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ซึ่งถั่วฝักยาวนี่ไม่ชอบอากาศที่ร้อนมากนะครับ โดยเฉพาะอากาศช่วงนี้นะครับจะสูงถึง 45 องศาเลยทีเดียวนะครับ บางปีนะครับ บางปีก็ 48 องศานะครับ จะทำให้ถั่วฝักยาวไม่ติดดอก ไม่ติดฝักนะครับ ดอกร่วงหมดเลยครับ แล้วก็ทำให้เพลี้ยต่างๆก็จะระบาดได้ง่ายนะครับ ในช่วงเดือนเมษาก็เหมือนกันนะครับ เป็นช่วงที่ร้อนที่สุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มักจะมีอากาศแปรปรวนนะครับ มีลมพายุมีอะไรนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นนะครับ ในช่วงเดือนเดียวกันนะครับ 3 ฤดูเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ ถั่วฝักยาวนั้นไม่ค่อยติดดอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดือนพฤษภาคมก็เหมือนกันเลยนะครับ ช่วงนี้อากาศยิ่ง แปรปรวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งลมพายุทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ สามฤดูเลยนะครับในวันเดียวนะครับ บางวันนะครับ ก็ทำให้ถั่วฝักยาวนั้นก็ ติดดอกติดผลยากนะครับ ถ้าติดก็ไม่ค่อยจะ สมบูรณ์นะครับ แม้เราจะใส่ปุ๋ยใส่ อาหารเสริมต่างๆนะครับ บำรุงเท่าไหร่ก็ ไม่เจริญเติบโตนะครับ ก็เป็นอุปสรรคมากเลยนะครับ ในการปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ในช่วง 3 เดือนนี้นะครับ ก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ นำข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณานะครับ ในการดูแลเพาะปลูกนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ในคลิปนี้นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ